นิทานเรื่องหนุ่มยาจก รุ่งอรุณของวันใหม่ แสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้า เสียงนกเสียงไก่ ร้องขับขานเป็นทอดๆ เพื่อบ่งบอกว่าให้ทุกสรรพสัตว์ตื่นได้แล้ว หนึ่งในทุกสรรพสัตว์มีชายยาจกหนุ่มคนหนึ่ง ผมยาวเป็นสังกะตัง นุ่งห่มร่างกายด้วยเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นสกปรก เดินถือกะลาใบใหญ่ เดินลัดเลาะออกมาจากชายป่า มาแต่เช้าตรู่เพื่อขออาหารจากชาวบ้าน ตามปกติที่เคยปฏิบัติมา ชายยาจกผู้นั้นเดินมาได้ครู่หนึ่ง ก็พบร้านอาหารค่อนข้างใหญ่ ตั้งอยู่ข้างถนน จึงเดินเข้าไปหาเพื่อจะขออาหาร เจ้าของร้านอาหารซึ่งเป็นผู้หญิง ก็รู้ได้ทันทีว่าต้องมาขออาหารของตนเป็นแน่ สวัสดีครับ ขออาหารกับน้ำดื่มหน่อยครับ ชายยาจกกล่าวด้วยถ้อยคำสุภาพ เจ้าของร้านอาหารก็ตอบกลับไปทันทีว่า เป็นหนุ่มเป็นแน่นทำไมไม่คิดทำมาหากินล่ะ ถ้าอยากจะกินก็เดินไปกินเศษอาหารหลังร้านโน่น ที่เขากินเหลือๆทิ้งไว้ แล้วรีบเทใส่กะลาของแก แล้วก็รีบเดินออกไป เที่ยวหน้าเที่ยวหลังไม่ต้องมาขอให้ข้าเห็นหน้าอีกนะ ไอ้ขอทานสกปรก ชายยาจกหนุ่มไม่พูดอะไร แล้วเดินไปข้างหลังร้าน มองเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังลุกออกจากโต๊ะอาหาร ชายยาจกจึงเดินเข้าไปยังโต๊ะอาหารนั้น เพื่อจะนำเศษอาหารและน้ำดื่มที่เหลือๆใส่กะลาใบใหญ่ของตน แล้วชายยาจกผู้นั้นจึงเดินไปหาเจ้าของร้านอาหาร ซึ่งกำลังตักอาหารให้กับลูกค้าอยู่ ชายยาจกผู้นั้นก็พูดขึ้นว่า รับเอาห่อนี้นะครับ เพื่อเป็นการตอบแทน แล้วหญิงขายอาหารก็พูดกล่าวขึ้นว่า ห่ออะไรดำสกปรก รีบเอากลับไปอย่าช้า เดี๋ยวผู้คนมาเห็นเข้า เขาจะกินอาหารไม่ลง ชายยาจกผู้นั้นไม่ตอบอะไร แล้วก็วางห่อผ้าดำสกปรก วางไว้ข้างๆโต๊ะขายอาหาร แล้วก็เดินจากไป และในขณะเดียวกันนั้น หญิงขายอาหารก็ปัดถุงดำที่สกปรกลงไปในถังขยะ โดยไม่สนใจจะเปิดดู รุ่งเช้าของวันใหม่ถัดมา ชายยาจกหนุ่มก็ออกไปขออาหารอย่างที่เคยปฏิบัติมา คราวนี้ชายยาจกหนุ่มเดินมาพบร้านอาหาร ซึ่งเล็กกว่าร้านเมื่อครั้งที่แล้วอย่างมาก ชายยาจกมองเห็นสองสามีภรรยากำลังยืนตักอาหารให้กับลูกค้าอยู่ที่หน้าร้าน ชายยาจกหนุ่มผู้นั้นจึงเดินเข้าไปหา แล้วเอ่ยขึ้นว่า ขอน้ำดื่มหน่อยครับ แล้วสามีจึงพูดสั่งภรรยาของตนว่า นี่เธอไปตักน้ำฝนเย็นๆที่โอ่งมาให้เขาหน่อยนะ เธอไม่รอช้ารีบไปตักน้ำมาให้ชายยาจกผู้นั้นดื่ม ในขณะที่ชายยาจกผู้นั้นกำลังจะยกขันน้ำฝนดื่ม มีเด็กหญิงวัย3 ขวบ มีร่างกายง่อยเปลี้ยเสียขามาตั้งแต่กำเนิด เป็นลูกสาวของร้านขายอาหาร มองเห็นชายยาจกผู้นั้นกำลังจะดื่มน้ำ ก็นึกอยากจะดื่มน้ำขึ้นมาบ้าง จึงเดินกระโผลกกระเผลกเข้าไปหา แล้วพูดขึ้นว่า ขอน้ำดื่มหน่อยจ้า ชายยาจกผู้นั้นจึงยื่นน้ำในขันให้เด็กหญิงดื่ม พร้อมกับลูบศีรษะเด็กหญิงนั้นไปมาเบาๆ ผู้ที่มานั่งกินอาหารมองเห็นชายยาจก ถึงกับแสดงอาการและสีหน้าบ่งบอกถึงความรังเกียจอย่างเห็นได้ชัด และแล้วสองสามีภรรยาก็ตักข้าวปลาอาหารใส่ให้จนเต็มกะลา ครั้นแล้วชายยาจกก็หยิบถุงดำที่สกปรกแล้วพูดว่า ผมจะให้ของที่อยู่ในถุงดำนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนก็แล้วกัน แล้วชายยาจกผู้นั้นก็วางถุงดำไว้บนตู้ขายกับข้าว แล้วก็เดินจากไปด้วยความสงบ สองสามีภรรยาขายอาหารจนกระทั่งถึง3 โมงเย็นก็ปิดร้าน ล้างถ้วยล้างจานและจัดเตรียมสิ่งของต่างๆ เพื่อขายในวันพรุ่งนี้ กว่าจะเสร็จก็4 ทุ่ม ครั้นแล้วทั้งสามคนพ่อแม่ลูก ก็ได้พากันเข้านอนด้วยความอ่อนเพลียที่ได้ทำงานกันมาทั้งวัน พอใกล้จะตีสอง ทั้งสองได้หลับฝันไปพร้อมกันว่า เห็นชายยาจกส่งน้ำในขันให้ลูกสาวของตนดื่ม แล้วก็ลูบศีรษะของลูกสาวของตนไปมา และแล้วทั้งสองก็สะดุ้งตื่น แล้วก็รีบจัดเตรียมอาหารเพื่อจะขาย กว่าจะเสร็จก็6 โมงเช้า และในขณะที่ทั้งสองกำลังจะขายอาหารอยู่นั้น ได้มองเห็นลูกสาวของตนวิ่งออกมาหาอยู่ในอาการครบ32 พร้อมกับร้องเรียกว่า แม่จ๊ะแม่จ๋า พ่อจ๊ะพ่อจ๋า ด้วยความแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมาก และแล้วทั้งสองสามีภรรยาได้ลำดับเหตุการณ์ถึงความฝันที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของตนเมื่อคืนนี้ในขณะที่ทั้งสองสามีภรรยากำลังลำดับเหตุการณ์อยู่นั้น ก็มีแสงสว่างอยู่บนตู้ขายกับข้าว ทั้งสองสามีภรรยาจึงหยิบขึ้นมาดู ก็พบถุงดำซึ่งข้างในมีเพชรนิลจินดามากมายอยู่เต็มในถุงดำ ที่ชายยาจกได้วางไว้บนตู้ขายอาหารนั้น สองสามีภรรยาจึงยกมือขึ้นท่วมศีรษะ แล้วกล่าวว่า สาธุ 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 จะย้อนไปร้านขายอาหารร้านแรก ที่ชายยาจกไปขออาหารและมอบถุงดำไว้ให้ พอได้ทราบข่าว ดังนั้นจึงรีบไปเปิดถังขยะดูเพื่อค้นหาถุงดำนั้น เมื่อเปิดถุงดำออกดู ปรากฏว่ามีแต่ก้อนหินเต็มถุงดำไปหมด นิทานเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์